ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ในคลิปที่ผ่านมาเราก็ได้ ลงเครื่องมือต่างๆ เตรียมสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่จะใช้ในการเรียนตัวคอร์ส JavaScript คอร์สนี้กันแล้วนะครับ เพราะนั้นในหัวข้อนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองสร้างตัวแอปพลิเคชันของ JavaScript กันดูนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการเรียนในคลิปถัดๆไป ในขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคน add ตัวโฟลเดอร์ซึ่งเอาไว้สำหรับเก็บตัว งานของเรานะครับ ตัว JavaScript ของเราที่จะสร้างขึ้นมาในอนาคตนะครับ คลิกไปที่ปุ่ม add folder ในที่นี้นะครับก็ให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ สักโฟลเดอร์หนึ่ง เพื่อที่จะให้มันเป็นสัดเป็นส่วน ก็คลิกขวานะครับ เลือก new แล้วก็เลือกไปที่ตัวโฟลเดอร์ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ ผมขอใช้ชื่อว่า JavaScript Workshop แล้วกัน จากนั้นก็ กดปุ่ม add ตัวโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อที่จะ add เข้าไปเป็นตัว workspace ที่จะใช้ในการทำงาน โอเคครับ ต่อไปเราก็ใช้ตัวโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ในการสร้างตัว ไฟล์ JavaScript หรือตัวงานที่เราจะใช้ในการเรียนในหัวข้อถัดๆไปนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ วิธีการใช้งานก็จะเราจะสร้างไฟล์ขึ้นมา สาม ไฟล์นะครับ รูปแบบการเรียนของเราก็จะสร้างไฟล์ขึ้นมา สาม ไฟล์อย่างนี้เสมอเลยนะครับ ไฟล์แรกชื่อว่า index dot html แล้วก็ไฟล์ที่ สอง ชื่อว่า style dot css แล้วก็ไฟล์ที่ สาม ชื่อว่า script dot js ก็คือ JavaScript มีอยู่ สาม ไฟล์นะครับ index dot html มี script dot js แล้วก็ style dot css คราวนี้เรามาดูที่ไฟล์ index dot html กันก่อน ในไฟล์ index dot html ก็ให้ทุกคน พิมพ์เครื่องหมายตกใจตัวนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม enter ตัว VScode ก็จะสร้างตัวโค้ดภาษา เอช ที เอ็ม แอล ซึ่งเป็น เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ หรือ เอช ที เอ็ม แอล ห้า ขึ้นมาให้เรานะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราสร้างตัว ลิงก์ไปยังตัว ซี เอส เอส ของเรานะครับ ก็ให้พิมพ์คำว่า link นะครับ link แล้วก็กดปุ่ม enter จากนั้นเราก็ใส่ตัวชื่อไฟล์ของเรา ที่เป็นตัวเก็บตัว style sheet นะครับ ก็คือ style dot css แล้วก็ยังมีอีก ตัวหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้อง import มาก็คือตัว script dot js ตัวนี้นะครับ เราก็พิมพ์ว่า script source src แล้วก็พิมพ์ว่า script dot J S ประมาณนี้นะครับ ทดลองการทำงานดูก็ให้เราสร้างแท็กสักตัวหนึ่งนะครับ สมมติว่าแท็กชื่อว่า เอช หนึ่ง ก็คือ heading หนึ่งนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า JavaScript workshop JavaScript workshop จากนั้นก็ให้เราทำการเรียกใช้ตัว Live Server นะครับ คลิกขวา แล้วก็กดไปที่ Open Live Server ตัวนี้นะครับ ที่เราติดตั้งมาจากคราวที่แล้ว กดเข้าไป เดี๋ยวขอจัดหน้าจอให้มันดู โอเค หลังจากเรารันตัว Live Server แล้วนะครับ สังเกตด้านล่างตรงนี้นะครับ มันก็จะมีพอร์ตขึ้นมาว่า ห้าห้าศูนย์ศูนย์ รันอยู่นะครับ ซึ่ง ห้าห้าศูนย์ศูนย์ ก็คือเป็นพอร์ตที่ Live Server มันรันอยู่ แล้วจำลองตัวเองเป็นตัว Web Server ไว้สำหรับรันตัวโปรแกรม ในที่นี้นะครับ ในโปรแกรมของเราเราก็ปริ้นข้อความว่า JavaScript Workshop ก็คือตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้นั่นเอง อันนี้ ใน ส่วนของไฟล์ที่เราได้สร้างขึ้นมาก็คือตัว style dot C S S ตัวนี้นะครับ เราก็ใช้งานได้นะครับ ใช้งานในที่นี้ก็คือเราไปสร้างตัว style ในที่นี้เดี๋ยวเราจะมา สร้างสไตล์ของตัว heading หนึ่ง กัน นะครับ โดยเปลี่ยนสีของ heading หนึ่ง ก็พิมพ์ เอช หนึ่ง นะครับ แล้วก็พิมพ์ color ที่เราต้องการ สมมุติว่าผมต้องการให้เป็นสีน้ำเงิน ก็พิมพ์ blue จากนั้นก็กด save นะครับ กด save หรือกดปุ่ม control S นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเรากด save เมื่อไหร่นะครับ ตัว ข้อความ JavaScript ตัวนี้นะครับ มันมันจะกลายเป็นสีน้ำเงินตามที่เรา เขียนโปรแกรมไว้นะครับ ลองดูนะครับ กดปุ่ม save ครับ เห็นไหมครับ ตัวโปรแกรม JavaScript ตัวนี้นะครับ ตัวข้อความ JavaScript ตัวนี้ก็จะกลายเป็นสีน้ำเงิน แล้วมาถึงตัวสำคัญนะครับ ก็คือตัว JavaScript ตัวนี้ นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เราจะใช้ ในการเรียนตัว หัวข้อต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราจะทำการแนะนำขั้นตอนในการ ใช้งานตัว VScode นะครับ ที่จะใช้ในการเรียนในคอร์สนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่การสร้างตัว Index ขึ้นมานะครับ แล้วทำการลิงก์ไปยัง ซี เอส เอส ที่เราจะ บังคับการแสดงผล แล้วก็ลิงก์ไปยังตัวไฟล์ JavaScript ซึ่งเป็นตัวที่จะเขียนเนื้อหาในแต่ละหัวข้อในบทเรียนนี้นะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้ก็ขอจบ การแนะนำในเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปในหัวข้อของการใช้งานตัว JavaScript สวัสดีครับ